วันนี้เราตามกันเลยกับสถานการณ์น้ำนะคะโดยเฉพาะอิทธิพลจากพายุรากาซาที่แม้ไม่เข้าไทยโดยตรงนะคะแต่ว่าส่งผลให้หลายพื้นที่ทางตอนบนของประเทศเจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทีเดียวแล้วก็รากาซาเนี่ยเมื่อวานทวีกำลังเป็นถึงซูเปอร์ไต้ฝุ่นเลยนะคะ
อืม เห็นว่าเป็นพายุที่แรงที่สุดในปีนี้เลยนะตอนนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ส่งใจไปที่เชียงใหม่นะคุณผู้ชมหลายพื้นที่เจอกับน้ำบ่าไหลท่วมตั้งแต่เมื่อคืนมาจนถึงเช้าวันนี้เลยนะคะ
อืม โอ้โห ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่แม่แจ่มซึ่งเช้ามืดที่ผ่านมาโกลาหลมากๆแล้วก็ที่แม่ริมคุณผู้ชมเจอกับน้ำทะลักเข้าท่วมนะคะน้ำป่ามากลางดึกแล้วก็บางบ้านเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเหลือนะคะไปดูบรรยากาศสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาทีมงานกู้ภัยแม่โจ้ไปช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งซึ่งติดอยู่ในบ้านนะคะระหว่างที่เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านห้วยโจ้ตำบลริมใต้ของอำเภอแม่ริมกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากการช่วยเหลือทุลักทุเลเลยนะคะขนาดเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆยังทรงตัวกันลำบากเลยนะคะแล้วบ้านหลังนี้มีผู้ติดอยู่ภายในห้าคนมีทั้งผู้หญิงเด็กและผู้สูงอายุค่ะเมื่อคืนเจ้าหน้าที่ต้องขึงเชือกแล้วก็ให้ผู้ประสบภัยค่อยๆไต่เชือกกันออกมาต้องใช้ความระมัดระวังสูงบางจุดก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปช่วยพยุงตัวเลยนะคะสุดท้ายปลอดภัยทุกคนนะเนี่ยสงสารมากคนเฒ่าคนแก่เนี่ยจะเดินลุยน้ำออกมาเองเนี่ยยากมากๆแล้วมันเป็นกลางคืนแล้วด้วยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งเมื่อคืนนอกจากที่บ้านห้วยโจ้แล้วเนี่ยยังมีบ้านแม่แรมและบ้านป่าม่วงของตำบลแม่แรมที่ถูกน้ำป่าไหลหลากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ครับนักข่าวสำนักข่าววันนิวส์ของเราลงพื้นที่ไปนะฮะพบว่าสถานการณ์เนี่ยเหมือนกับคนละเรื่องกับเมื่อวานเลย
นี่เป็นแบบนี้ละ
คือกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำลดระดับลงแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาทางเทศบาลตำบลริมใต้ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมรถน้ำเข้ามาช่วยกันฉีดล้างดินโคลนออกจากบ้านเรือนประชาชนนำอาหารกล่องมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน เนื่องจากว่าบ้านเรือนส่วนใหญ่โดยเฉพาะห้องครัวได้รับความเสียหายก็ประกอบอาหารไม่ได้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านห้วยโจ้หมู่หกบอกว่าปีนี้เนี่ยเกิดน้ำป่าไหลหลากมาแล้วถึงสามรอบ แต่ว่ารอบนี้หนักสุดนะครับ มีบ้านเรือนประชาชนเสียหาย หกสิบสาม หลังคาเรือนจากทั้งหมด หกสิบแปด ก็แทบจะทั้งหมดนะฮะ ส่วนบ้านที่รอดก็เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่าบ้านอื่น
ค่ะแต่ว่าพื้นที่ของอำเภอแม่แจ่มสิคะเช้ามืดที่ผ่านมาตีสี่ครึ่งน้ำจากลำน้ำแม่แจ่มเอ่อล้นท่วมพื้นที่ตำบลช่างเคิ่งนะคะซึ่งตรงนี้เป็นชุมชนหนาแน่นนอกจากบ้านเรือนแล้วยังมีพื้นที่การเกษตรสถานที่ราชการสถานศึกษาพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอได้รับผลกระทบหนักๆเลยนะคะและที่คุณผู้ชมเห็นมีสะพานแม่นาจรค่ะที่เจอน้ำไหลแรงเอ่อล้นท่วมตัวสะพานเลยแบบนี้นะคะ เบื้องต้นอำเภอประกาศแจ้งปิดเส้นทางแม่นาจรขุนยวมแล้วเพราะระดับน้ำเพิ่มสูงกว่า หกเมตรยี่สิบเซนติเมตรซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าในอำเภอแม่แจ่มสั่งการให้ปลัดอำเภอสมาชิกกองร้อยอสแม่แจ่มที่เจ็ดไปช่วยยกของขึ้นสู่ที่สูงอพยพกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่แล้วนะคะซึ่งบรรยากาศบริเวณสามแยกบ้านแพมปริมาณน้ำเนี่ยสูงถึงระดับหัวเข่า ไหลค่อนข้างเร็วและแรงนะคะเมื่อเช้าเนี่ยรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วส่วนจุดอื่นๆค่ะทยอยได้รับผลกระทบจากมวลน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างสะพานตรงเตงน้ำไหลแรงมากๆค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ชมโรงพักก็ไม่รอดนะที่สภ.แม่แจ่ม
โอ้โห
น้ำไหลเข้าท่วมเหมือนกัน
นี่
พื้นที่รอบๆของโรงพักเองอะค่ะก็ถูกน้ำท่วมหมดเนี่ย
ครับ โอ้
อันนี้ด้านหลังโรงพักเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคะก็ยังดีว่าถ้าเป็นรถตำรวจที่เป็นรถกระบะยกสูง
ครับ อืม
ยังพอขับผ่านได้แต่ก็อันตรายมากๆจริงๆนะคะเบื้องต้นมีรายงานนะคะความเสียหายเฉพาะตำบลแม่นาจรนะคะคือบ้านแม่ขอหมู่สิบเอ็ดสะพานขาดบ้านเรือนเสียหายบางส่วนบ้านแม่ซาหมู่สองคอสะพานซุดค่ะบ้านเรือนเสียหายบางส่วนและโรงเรียนแม่ซาเองก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่ที่เชียงใหม่นะฮะที่เจอกับเรื่องของน้ำท่วมหนักขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ยังอยู่ที่ภาคเหนือนะฮะลำปางก็หนักนะครับแม้ว่าระดับน้ำในแม่น้ำยังไม่ล้นตลิ่งแต่มาแล้วส่วนที่จังหวัดน่านอันนี้หนักเลยเพราะว่าเช้าวันนี้ครับมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมถนนในพื้นที่หมู่สามตำบลนาธนุงอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านเช้าวันนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่ารถไม่สามารถสัญจรได้เพราะว่าน้ำเริ่มไหลเชี่ยวแม้ในพื้นที่จะไม่มีฝนตกลงมาแล้วแต่ท้องฟ้ามืดครึ้มส่วนที่อำเภอปัวครับน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างช่วงใกล้เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
ระดับน้ำที่ไหลเชี่ยวคลิปนี้เจ้าของบ้านถ่ายเอาไว้ได้นะครับดูฮะความลำบากเช้านี้จะยังไงต่อดีน้ำล้อมเอาไว้หมดแล้ว ขณะที่ตำบลผาตออำเภอท่าวังผาช่วงเมื่อคืนตอนสองทุ่ม ฝนยังตกต่อเนื่องนะครับชาวบ้านที่ไม่ทันตั้งตัวไม่ได้ย้ายของขึ้นที่สูงก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าเพราะว่าข้าวของเสียหายนะครับ จากนั้นตอนสามทุ่มสามนาทีของเมื่อคืนปภ.จังหวัดได้ส่ง cell broadcast นี่ครับแจ้งเตือนน้ำท่วมดินถล่มในพื้นที่อำเภอสันติสุขอำเภอบ่อเกลืออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านโดยพื้นที่เสี่ยงริมห้วยคลองลำน้ำที่ลุ่มต่ำและที่ลาดเชิงเขาให้ยกของขึ้นที่สูงดูแลกลุ่มเปราะบางและติดตามข่าวสารจากราชการอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ส่วนที่ลำห้วยแม่ตาลอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นไหลแรงถึงแม้จะยังไม่ล้นตลิ่งแต่ว่ากระทบหมู่บ้านท้ายลำห้วยน้ำล้นท่อระบายน้ำไหลท่วมชุมชนนะคะก็คาดว่าวันนี้ระดับจะลดลง เป็นปกติถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มนะคะส่วนพื้นที่เสี่ยงเนี่ยก็จะได้รับการแจ้งเตือนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภนะคะซึ่งก็เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแจ้งเตือนเข้ามา
ครับ
เนี่ยค่ะ cell broadcast
อืม
เข้าไปที่มือถือของทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมที่ติดตามสดกันอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ Facebook หรือว่า YouTube ข่าวช่องวันรายงานตัวกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วยกันรายงานสถานการณ์ในพื้นที่เข้ามาได้เลยนะคะ
นะถ้าเห็น cell broadcast เนี่ยอ่านให้ดีนะครับว่าเป็นพื้นที่เราหรือเปล่านะอย่าประมาทนะฮะบางคนแบบอ่านเร็วๆผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News